แสง แต่มันจะไม่ได้โดนน้ำโดยตรงนะคะ มันจะผ่าน เราจะยิงผ่านตัวแก้วใสๆนะคะ แล้วก็จะวัดค่ามาเป็นค่า quality อีกทีนึง ฉะนั้นตรงนี้สำคัญอยู่ที่ตัวแก้วและ ถ้าแก้วมันมีตะกอนเคลือบอยู่ ยิงแสงอาจจะไม่ผ่านและ หรือมันอาจจะทำให้ค่าสูงกว่าความเป็นจริง เพราะว่าแทนที่มันจะวัดน้ำแต่มันไปวัดตะกอนอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นข้างในอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเตยจะเอา มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอาจจะสะสมไปเรื่อยแรกๆมันอาจจะไม่มีหรอก แต่บางครั้งเองเนี่ยมันอาจจะเกิดพวกอย่างเงี้ยค่ะมาเคลือบ ทีนี้แทนที่เราจะยิงแสงไปโดนน้ำแต่มันยังไม่ได้โดนน้ำเลยแสงมันยังไม่โดนมันมันโดนพวกสีของตะกอนหรือคราบตะไคร่หรือ biofilm support ทำให้ค่าที่เห็นอ่ะไม่ใช่ค่าน้ำและเป็นค่าของตะกอนหรือพวกตะไคร่นะคะฉะนั้นที่ต้องทำการ clean ตัวตัวแก้วที่น้ำอ่ะมาลงนี้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการเปิดเนาะแบงค์ไปข้างๆนิดนึงอ่ะเนี้ยค่ะ
ปกติมันจะแน่นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เราก็แค่หมุนไอ้ตัวนี้ออก
ใช่
ปกติมันหมุนอย่างนี้ แล้วก็หมุนออกปกติ
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะดึงดึงตรงๆไม่ค่อยออกเพราะมันมันเป็นอ่ามันมี bubble ข้างในอ่ะเป็นเป็นแรงดึง
ใช่ค่ะ โอเค
แล้วเราก็ค่อยๆแซะออกมานิดนึง
ค่ะ
ไอ้พวงแบนแซะแซะออก
ค่อยๆแกะออกมาอันนี้ต้องโชว์นิดนึงเพราะว่ามันจะมีแก้วอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นเลนส์อ่า มันจะมีเลน
อ๋อมันไม่มีแก้วค่ะ
มันจะมีเลนส์อยู่สามจุดครับ ก็คือเลนส์บน เลนส์ข้างแล้วก็เลนส์ล่าง
ขอโทษค่ะเคยเข้าใจผิดรุ่นตัวนี้ไม่มีไม่มีแก้วเนาะแต่ว่ามันจะเป็นช่องว่างที่เอาน้ำเข้ามาเลยเช่นเดียวกันเนี่ยแค่แค่รูปนะมันจะมีลื่นๆอ่ะพี่ที่ต้องคลีนตรงนี้เนาะใช่ไหมแบงค์อ่าเดี๋ยวให้แบงค์บอกวิธีการล้างค่ะ
อ่าไอ้ที่มันขึ้น warning มาตรงนี้เนี่ย ที่มันเตือนก็เพราะไอ้ตัวนี้มันเสื่อมครับ จะเห็นว่าใบปัดมันเห็นไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สองด้าน
ใบปัดทำหน้าที่ในการปัดเลนเหมือนตัวนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็คือมันเสื่อมสภาพแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับตัวนี้โอเคนะ
อย่างอย่างที่แจ้งเนาะว่าตัวนี้มัน obsolete แล้วแต่
obsolete แล้ว มันมัน obsolete แล้วครับ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่มี obsolete ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าถ้าเรา clean จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัวสำหรับปัดแต่ถ้าเรา clean แบ่งตามเป็นรอบๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถวัดค่าได้อยู่เนาะมันไม่ใช่ว่าวัดค่าไม่ได้นะคะ
เนี่ย ที่สำคัญคือไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะหมุนรอบรอบเลนส์เนี่ยเลนส์ที่มันยิงยิงแสง
คอยกวาดเอาตะกอนออกใช่เป็นเหมือนกดกดอ่อนๆนะพี่อย่าเอากดเข้มๆมานะอันดับแรกเลยคือพี่จะไป
คอยกวาดความสะอาด กดไปกด
<laughs> นะคะแล้วก็เอากดอ่อนๆพอแล้วก็ทำการคลีนตัวนี้นะคะ อ่าทำการล้าง แต่ว่าตอนนี้เรา เราล้างเราใช้น้ำหรือเปล่า หรือว่าใช้น้ำมันก็จะ เนี่ยค่ะ คือคือตัวเนี้ยจริงๆแล้วเขามีหน้าที่ในการทำความสะอาดแต่ตอนเนี้ยมันพอดีว่ามัน obsolete แล้วแต่พี่ก็อาจจะต้องมาทำการล้างแต่แต่โชคดีหน่อยว่าตัวเนี้ยมันเป็นน้ำฝั่งน้ำสะอาดแล้วอะค่ะเนาะฉะนั้นรอบรอบการอ่าตะกอนมันจะ สะสมน้อยกว่าตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ใช้กระดาษ